คดีฆาตกรรม เก้า ศพที่ซามะ Zama Nine Body Murder Case สรุปประเด็นหลักและข้อเท็จจริงที่สำคัญจากแหล่งข้อมูลที่ให้มาเกี่ยวกับคดีฆาตกรรม เก้า ศพที่ซามะ ชื่อคดี Zama Nine Body Murder Case หรือ Zama Nine Remains Case สถานที่เกิดเหตุ อพาร์ตเมนต์ให้เช่าในเมืองซามะ จังหวัดคานากาวะ ประเทศญี่ปุ่น ช่วงเวลา สิงหาคมถึงตุลาคม สองพันสิบเจ็ด ผู้ต้องหา ชิไรชิ ทากาฮิโร่ วัย ยี่สิบเจ็ด ปี จำนวนเหยื่อ เก้า ราย หญิงสาว แปด คน ชาย หนึ่ง คน อาวุธ ยานอนหลับและเชือก หนึ่ง ภาพรวมของคดีและการกระทำผิด คดีนี้ถูกเปิดเผยในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสิบเจ็ด โดยมีการพบศพที่ถูกแยกชิ้นส่วน เก้า ศพ ในอพาร์ตเมนต์ที่เช่าโดยชิไรชิ ทากาฮิโร่ ผู้ต้องหาได้ก่อเหตุฆาตกรรมและแยกชิ้นส่วนศพในอพาร์ตเมนต์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง สามสิบ ตุลาคม สองพันสิบเจ็ด ก่อนเกิดเหตุ ผู้ต้องหาเคยทำงานเป็นนายหน้าจัดหาสาวบริการในโตเกียว และเคยถูกจับกุมในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบเจ็ด ข้อหาละเมิดกฎหมายการจัดหางาน และถูกตัดสินรอลงโทษ หลังจากนั้นผู้ต้องหาแทบไม่ได้ทำงาน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันสิบเจ็ด ผู้ต้องหาเริ่มใช้ Twitter ค้นหาและติดต่อกับผู้หญิงที่ต้องการฆ่าตัวตาย โดยเขาอ้างว่าได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายทางอินเทอร์เน็ต ทำให้มีผู้สนใจในหัวข้อการฆ่าตัวตายติดต่อเขามากขึ้น การก่อเหตุและการฆาตกรรม ผู้ต้องหาเช่าอพาร์ตเมนต์ที่เกิดเหตุในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันสิบเจ็ด และย้ายเข้าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เหยื่อรายแรก หญิงสาววัย ยี่สิบ กว่าปี จากจังหวัดคานางาวะ มาพร้อมกับผู้ต้องหาในวันดูห้องเช่า และยังช่วยโอนเงิน ห้าแสนหนึ่งหมื่น เยน เพื่อเป็นค่าเช่าห้อง ผู้ต้องหาอ้างเหตุผลในการล่อลวงเหยื่อว่ามาตายด้วยกัน แต่เขาไม่มีเจตนาที่จะฆ่าตัวตายจริงๆ ก่อนย้ายเข้าอพาร์ตเมนต์ ผู้ต้องหาได้ซื้อเลื่อยเพื่อใช้ในการแยกชิ้นส่วนศพ และค้นหาวิธีการแยกชิ้นส่วนศพทางสมาร์ทโฟน ตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ผู้ต้องหาได้ล่อลวงหญิงสาวที่ติดต่อทาง Twitter มายังห้องพัก ให้ดื่มยานอนหลับและสุรา แล้วฆ่าโดยใช้เชือกแขวนคอจากห้องใต้หลังคา ผู้ต้องหาอ้างว่าเหยื่อไม่มีใครที่อยากตายจริงๆ หลังจากการฆ่าเหยื่อรายแรก เขาได้เตรียมกล่องและสายรัดผู้หญิงเพิ่มเติม เพื่อทำลายหลักฐาน เขาได้แยกชิ้นส่วนศพในอ่างอาบน้ำและนำส่วนที่ไม่ใช่ศีรษะไว้ในภาชนะปิดสนิท แล้วนำไปทิ้งที่จุดทิ้งขยะใกล้เคียง เขาอ้างว่าการแยกชิ้นส่วนศพเป็นเรื่องที่กดดัน เหยื่อและลำดับการฆ่า เหยื่อทั้งหมดมีอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี ลำดับการฆ่าโดยประมาณ สิงหาคม หนึ่ง ราย หญิงสาววัย ยี่สิบ กว่าปี จากคานากาวะ กันยายน สี่ ราย ตุลาคม สี่ ราย เหยื่อรายที่สองเป็นชาย ซึ่งเป็นแฟนของเหยื่อรายแรก ผู้ต้องหาฆ่าเขา เพราะกังวลว่าจะถูกตำรวจจับ หลังจากที่ชายคนนี้มาสอบถามถึงที่อยู่ของแฟนสาว ผู้ต้องหาไม่สามารถจำลำดับการฆ่าเหยื่อรายที่สามถึงแปดได้ เขาเคยนำศพเหยื่อรายที่หนึ่งและสองใส่ในตู้เย็น เพราะใช้เวลานานในการแยกชิ้นส่วน การค้นพบและการจับกลุ่ม เหยื่อรายสุดท้าย หญิงสาวจากฮาคาโอจิ หายตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม และถูกกล้องวงจรปิดจับภาพว่าอยู่กับผู้ต้องหาในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พี่ชายของเหยื่อรายสุดท้ายได้แจ้งความกับตำรวจในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม และเริ่มสืบสวน ผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกใช้เป็นเหยื่อล่อในการจับกุมผู้ต้องหาได้ให้ข้อมูลของผู้ต้องหาแก่พี่ชายของเหยื่อผ่าน Twitter วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ผู้หญิงดังกล่าวได้นัดผู้ต้องหาออกมา และเจ้าหน้าที่สืบสวนที่เข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของผู้ต้องหาก็ได้พบกล่องเก็บความเย็นจำนวนมากที่มีชิ้นส่วนศพอยู่ วันที่ สามสิบ ตุลาคม ผู้ต้องหาถูกจับกุมในข้อหาทิ้งศพ ภายในห้องพบกล่องเก็บความเย็น สาม ใบ และกล่องเก็บของขนาดใหญ่ สี่ ใบ รวม แปด กล่อง โดยมี เจ็ด กล่องบรรจุชิ้นส่วนศพที่ถูกแยก และบางส่วนเริ่มเน่าเปื่อย กล่องหนึ่งว่างเปล่า ซึ่งตำรวจเชื่อว่าเตรียมไว้สำหรับเหยื่อรายที่ สิบ เพื่อทำลายหลักฐาน กล่องเหล่านี้เต็มไปด้วยทรายแมว พบศีรษะของเหยื่อ เก้า ราย และกระดูกประมาณ สองร้อยสี่สิบ ชิ้น รวมทั้งบัตร เอ ที เอ็ม รองเท้าผู้หญิง และกระเป๋าถือของเหยื่อหลายราย ผู้ต้องหาเก็บเครื่องมือที่ใช้แยกชิ้นส่วนศพไว้ในห้อง เพราะกลัวว่าจะถูกพบถ้าทิ้งไป และเขาวางแผนที่จะนำศีรษะของเหยื่อไปฝังบนภูเขาในภายหลัง สอง การพิจารณาคดีอาญา การพิจารณาคดีล่าช้าเนื่องจากจำนวนเหยื่อและหลักฐานจำนวนมาก การพิจารณาคดีครั้งแรก สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบ ผู้ต้องหายอมรับสารภาพข้อหาฆาตกรรม แต่ทนายความของเขาแย้งว่าเป็นการฆ่าตัวตายโดยได้รับการช่วยเหลือ และอ้างว่าผู้ต้องหามีปัญหาทางจิต ซึ่งอาจมีภาวะบกพร่องทางจิต การต่อสู้ทางกฎหมาย ห้า ตุลาคม ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สอ องพันยี่สิบ อัยการอ้างว่าผู้ต้องหาไม่ได้รับความยินยอมจากเหยื่อในการฆ่าตัวตายโดยได้รับการช่วยเหลือ ทนายจำเลย อ้างว่าผู้ต้องหาได้รับความยินยอมจากเหยื่อในการฆ่าตัวตาย การพิจารณาความรับผิดชอบทางอาญาของผู้ต้องหา ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ แพทย์ผู้ตรวจสภาพจิตของผู้ต้องหาให้การว่าจำเลยไม่ยอมรับถึงอาการป่วยทางจิตและมีความสามารถในการกระทำผิด ผู้ต้องหาให้การกับอัยการว่า ผมการฆาตกรรมต่อเนื่องทำไปเพื่อความสุขส่วนตัว เมื่อฆ่าคนที่สองยังรู้สึกผิด แต่หลังจากนั้นความรู้สึกผิดก็จางหายไป แม้ว่าผู้ต้องหาจะขอโทษครอบครัวเหยื่อบางราย แต่เขาไม่ได้แสดงความสำนึกผิดต่อเหยื่อรายอื่นๆ และยังแสดงความเกลียดชังต่อพี่ชายของเหยื่อที่แจ้งความ คำแถลงการสุดท้าย ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ผู้ต้องหาแสดงความเห็นว่า ผมคงจะถูกตัดสินประหารชีวิต ไม่ว่าคำตัดสินสุดท้ายจะเป็นอย่างไร ผมก็จะไม่ยื่นอุทธรณ์ และขอโทษครอบครัวเหยื่อบางราย ครอบครัวเหยื่อเรียกร้องให้ประหารชีวิตผู้ต้องหา การเรียกร้องให้ประหารชีวิตและคำตัดสินสุดท้าย ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ อัยการยืนยันว่าผู้ต้องหามีความสามารถทางอาญาครบถ้วน และไม่ได้รับความยินยอมจากเหยื่อในการฆ่าตัวตาย โดยได้รับการช่วยเหลือ และเรียกร้องให้ประหารชีวิต ทนายจำเลย แย้งว่าการตรวจสภาพจิตก่อนการฟ้องร้องไม่ถูกต้อง ควรมีการตรวจใหม่ และคำให้การของผู้ต้องหาที่อัยการอ้างว่าไม่ได้รับความยินยอมจากเหยื่อในการฆ่าตัวตาย โดยได้รับการช่วยเหลือนั้นไม่น่าเชื่อถือ ควรตัดสินในข้อหาฆ่าตัวตายโดยได้รับการช่วยเหลือและการข่มขืนจนเสียชีวิต ไม่ควรประหารชีวิต คำตัดสินประหารชีวิต สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบ ศาลแขวงโตเกียว สาขาอาวาไร ผู้พิพากษายาโนะนาโอคุนิ ตัดสินประหารชีวิต ชิไรชิ ทากาฮิโร่ โดยให้เหตุผลว่า จำเลยไม่ได้รับความยินยอมจากเหยื่อในการฆ่าตัวตาย โดยได้รับการช่วยเหลือ และจำเลยมีความสามารถทางอาญาครบถ้วน ยืนยันโทษประหารชีวิต ห้า มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ประหารชีวิต ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า โดยการแขวนคอที่เรือนจำโตเกียว สาม ความสัมพันธ์ของคดีกับ Twitter Twitter มีบทบาทสำคัญทั้งในการล่อลวงเหยื่อและการจับกุมผู้ต้องหา การล่อลวงเหยื่อ ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันสิบเจ็ด ผู้ต้องหาเริ่มใช้ Twitter เพื่อติดต่อกับผู้หญิงที่ต้องการฆ่าตัวตาย เขาเริ่มสนทนากับเหยื่อรายแรกเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม และนัดพบกันจริงเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม ซึ่งผู้ต้องหาอ้างว่า เป็นผู้หญิงคนแรกที่นัดออกมา ผู้ต้องหามีบัญชี Twitter หลายบัญชี และความสัมพันธ์กับเหยื่อส่วนใหญ่ คือ เพื่อนร่วมโซเชียลมีเดียที่รู้จักกันทาง Twitter เขาใช้บัญชีชื่อว่า นักแข้งคอ ให้คำแนะนำแก่ผู้ที่ต้องการฆ่าตัวตาย และส่งข้อความส่วนตัวไปยังบัญชีที่โพสต์ว่า ฉันอยากตาย เพื่อติดต่อกับผู้ที่ต้องการฆ่าตัวตายอย่างกระตือรือร้น เขายังแนะนำผู้ที่ต้องการฆ่าตัวตายไม่ให้ติดต่อกับครอบครัวหรือเพื่อนผ่านโซเชียลมีเดียก่อนฆ่าตัวตาย ผู้ต้องหาใช้เหตุผล ช่วยฆ่าตัวตาย เพื่อติดต่อกับผู้ที่ต้องการฆ่าตัวตาย และอาจใช้บัญชีหลายบัญชี เพื่อล่อลวงเหยื่อเพิ่มเติม โดยตั้งใจจะปลอมแปลงเป็นบุคคลอื่นที่ต้องการฆ่าตัวตายหลังจากฆ่าเหยื่อแล้ว การจับกลุ่ม ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พี่ชายของเหยื่อรายสุดท้าย ได้โพสต์สถานการณ์ใน Twitter หลังจากแจ้งความคนหาย ผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกใช้เป็นเหยื่อล่อในการจับกลุ่มผู้ต้องหา ได้ให้ข้อมูลของผู้ต้องหาแก่พี่ชายของเหยื่อผ่าน Twitter ผลกระทบต่อ Twitter หลังจากการจับกลุ่มผู้ต้องหา บริษัท Twitter Japan ได้เพิ่มข้อกำหนดการใช้งานใหม่ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด โดยระบุว่าไม่ให้ส่งเสริมหรือยุยงการฆ่าตัวตาย หรือการทำร้ายตนเองเมื่อพบข้อความที่แสดงถึงการกระทำดังกล่าว ผู้
ผู้ฝ่าฝืนจะถูกลบข้อความหรือถูกระงับบัญชี สี่. ผลกระทบที่ได้รับ สื่อต่างประเทศ เค บี เอส ของเกาหลีใต้ และเคียงยังชินมุน รายงานข่าวนี้ว่าเป็นการฆาตกรรมวิปริต และเกิดอะไรขึ้นในอพาร์ตเมนต์ The New York Times ของสหรัฐอเมริกา รายงานว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่อง และ Associated Press เปรียบเทียบกับเหตุการณ์การฆาตกรรมที่ศูนย์ผู้พิการซางามิฮาระ โดยระบุว่า ญี่ปุ่นซึ่งเคยมีอัตราการก่ออาชญากรรมต่ำมาก ได้เกิดคดีที่ดึงดูดความสนใจอย่างกว้างขวาง บี บี ซี ของอังกฤษรายงานว่า ชายชาวญี่ปุ่นถูกควบคุมตัวจากศพและศีรษะที่ถูกตัดในแฟลต รัฐบาลญี่ปุ่น วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แรงงานและสวัสดิการ คาโตะ คัตสึโนบุ กล่าวในการประชุมคณะรัฐมนตรีว่า คดีนี้มีจุดเริ่มต้นจากอินเทอร์เน็ต และกำลังพิจารณาใช้เทคโนโลยี ไอ ซี ที หรือเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อเสริมสร้างการป้องกันการฆ่าตัวตาย วันที่ สิบ พฤศจิกายน ได้มีการประชุมเจ้าหน้าที่คณะรัฐมนตรี เพื่อเสริมสร้างการยับยั้งการก่ออาชญากรรมซ้ำผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ โดยมีแนวทางพิจารณาการควบคุม Twitter และแพลตฟอร์มอื่นภายในสิ้นปี